ขอดูมือคนรวยหน่อยถูกค่ะกันเต็มเลย ถูกค่ะกันเต็มเลยมาไวนะมาไวมากพี่นิวมาไวมากเปิดปั๊บพี่นิวมาเลยเหมือนรอให้แบบเหมือนรอให้ไลฟ์เด้งเลย สวัสดี 8,200 คนดูค่ะ 8,500 นะคะสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้แบบขออนุญาตนะคะ <laughs> น้องหนึ่งคนสวย แหมกรี๊ดกับน้องเลยใช่ไหม คือ ขออนุญาตต้องใช้คำนี้ว่า ขอ อนุญาตรวยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ยังสตันไม่หายยังช็อกไม่หายเลย ถ้าไม่อั้นนะบอกเลยว่า กว่านี้แน่นอน ถ้าไม่อั้นนะกว่านี้แน่ๆกว่านี้แบบ กว่านี้แน่ๆรอบนี้ก็ถือว่ายับเยินพอสมควร นะคะ รอบนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าพอยับเยินพอสมควรร่วมบุญแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะร่วมบุญแล้วสาธุด้วยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะยินดีกับทุกคนที่ถูกยินดีกับทุกคนที่ได้ นะคะ งวดหน้าหวยออกวันอาทิตย์ สีเขียวค่ะ งวดหน้าหวยออกวันอาทิตย์สีเขียว วันอาทิตย์เหมือนเดิมเลยธีมเดิมคือสีเขียว สีเขียวเป็นสีปังสีเฮงสีหมานของเราเลย นะคะ ป๋าแม่วานให้เด็กไปซื้อ ของ A4 AB พอใช้อยู่เอามาก่อนเอาปากกาให้หน่อย3 สี กรีดดังมาก ขอโทษที่งวดเนี้ยกรีดเยอะไม่ได้ ร้องไห้ค่ะไห้อย่างเดียว หายอย่างเดียวค่ะ ว้าวอีหยังบ่ได้ รัฐบาลไทยงวดหน้า ถูกค่ะโอ้เต็มเลยขอบคุณมากๆค่ะคนดู400,000 กว่าคนนะคะ สุดปังอลังการมาก คนดู400,000 กว่าคนไลฟ์สดคืนวันที่2วันที่1สุดปังอลังการมากแม่ รัฐบาลไทยหนึ่งขอผลโหวตนะคะรัฐบาลไทยสำหรับสมาชิกในกลุ่มหนึ่งอยากทราบนะคะว่าจะให้ปล่อยเลยหรือจะให้ เดี๋ยวค่อยปล่อย แต่ถ้ายังไม่ปล่อย มันจะมีสองแบบนะถ้ายังไม่ปล่อยซื้อลอตเตอรี่ไม่ทัน แต่ถ้าปล่อยเลยเสี่ยงโดนอั้น แต่ทุกคนจะรอเขาจะรอเลขปู่อยู่แล้วค่ะเลขหนึ่งเขาก็จะไม่ได้ฟิกมากอยู่แล้วนะคะ เขาจะรอเลขปู่อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ ไฟเปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหมคะ มันเป็นเงา หรือว่าต้องทำแบบนี้มันก็เป็นเงาอยู่ดีเนาะ
ก็เป็นเงาไฟนี้มันแรง
ไฟนี้มันแรงกว่าอ่ะ เปิดอันนี้สู้ได้ไหม เนี่ยค่ะ
ฝนตก
มันไม่ตกแล้วนะ ยังไม่ตก สวัสดี 16,800 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไม่ได้นะ
ได้ ดีเลย อ่ะ โอเคสวัสดี 16,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ หนึ่งจะขอผลโหวตว่ารัฐบาลไทยงวดนี้อยากได้เลยไหม หรือว่า จะรอก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วแนวทางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแนวทางพร้อมกับการแจกมากๆ แต่หนึ่งก็จะบอกว่า ตามหน้าที่ของหนึ่งก็คือหนึ่งอยากลงเลยนะคะเพราะไม่อยากมาเจอข้อพิพาทว่าเลข ไปเหมือนเจ้านั้นเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ย ขอสมุดกับปากกาให้หน่อย เพราะหนึ่งจะพูดเลยนะคะแม่ๆว่าหนูขอพูดเลยหนูเนี่ยไม่ได้แม่นค่ะ หนูเนี่ยไม่ได้แม่นเลยแต่ที่แม่นเนี่ยคือปู่ค่ะ บารมีครั้งนี้อ่ะยกให้ปู่เต็มๆค่ะ หนูขอพูดเลยยกให้ปู่ยกให้ปีเสียยกให้อาจารย์ของหนู แต่หนูอ่ะ ไม่ได้แม่น ขอใช้คำนี้นะ เพราะ หนูก็พูดคำเดิมเลยว่าหนูไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรไม่รู้จริงๆแม่หนูไม่รู้จริงๆว่าเลขมันจะออกอะไรเข้ามาแล้ว8งวดหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้จริงๆหนูให้แต่แนวทางหนูให้แค่แนวทางค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแค่นี้เองมันมีขอยืมโทรศัพท์ป๊าหน่อย นะคะหนูได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย ที่หนูกราบไหว้บูชา หนูไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรและหนูมั่นใจว่าที่เจ้ามือหลายๆบ้านเจ็บตัวเพราะเขาก็คิดว่ามันคงไม่มาแล้วมัน7งวดแล้วงวดที่8ก็คงไม่มาแล้วจะเกินไป แต่สรุปว่า รวย รวยค่ะรวย ก็ ล้มไป พอสมควร นะคะหลายเจ้า คือถูกมากถูกน้อยก็ขอให้ได้ถูกจ่ายอั้นจ่ายครึ่งก็ขอให้ได้นะคะ งวดหน้า หนึ่งก็ทำหน้าที่ของหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งไลฟ์สดเสร็จหนึ่งก็จะกลับบ้านที่ด่านขุนทดนะคะเพราะว่าจะต้องไปแพ็คของนะคะแพ็คกล่องส่งไปตามที่หนึ่งบนไว้ในไลฟ์สดที่แม่ๆหลายคนได้ฟังก็คือหนึ่งบนไว้ในไลฟ์สดว่า หากเลขปู่เข้าหรือเลขที่หนึ่งให้เนี่ยเข้ารัฐบาลไทยหนึ่งจะเอาเงิน1 ล้านบาทไปซื้อของแล้วก็แพ็คส่งไปช่วยคนที่ ประสบปัญหาไม่สามารถตกงานหรือว่าโดนกักตัวไม่เดินทางไปไหนไม่ได้ไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะจำนวน งบ1 ล้านบาทนะคะซื้อไปเมื่อวานนี้ 191,000 นะคะ 191,000 กับไม่รู้กี่ร้อยนะคะก็เลย งวดก็เลยเหลืออีก800,000 กว่าบาทนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อทยอยซื้อแต่ที่หนึ่งใส่ไปในลังเนี่ยหนึ่งขอแจ้งก่อนนะสำหรับคนที่อยากได้เราแจ้งที่อยู่มาแจ้งชื่อที่อยู่ในใต้โพสต์ที่หนึ่งบอกนะคะที่หนึ่งโพสต์ให้หน้าเพจนะคะไม่ใช่ไลน์นี้นะ ก็คือ ในกล่องนั้นนะคะก็จะมีมาม่าเนี่ย20 ห่อนะคะปลากระป๋อง1แพ็คนม1แพ็คนะคะมีน้ำพริกมี น้ำปลา มีขนม มูลค่าของในกล่องไม่ต่ำกว่า500นะคะ อย่าใช้คำว่า500สิ ไม่ต่ำกว่า700 บาทประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้แจกมาม่า3ห่อปลากระป๋อง1กระป๋องอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือหนึ่งส่งเยอะนะคะก็เลยจะบอกว่ามันใช้ทุนเยอะมากพอสมควรนะคะก็คือ1 ล้านบาทนี่แหละที่หนึ่งตั้งงบเอาไว้นะคะก็คือ1 ล้านบาทเลยนะคะเป็นการทำแบบบุญนี้บารมีปู่ครั้งที่1นะคะเป็นบุญนี้บารมีปู่ครั้งที่1นะก็จะทำไปเรื่อยๆครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ไปเรื่อยๆนะคะได้โชคมาก็จะทำนะคะคือหนึ่งขอบอกก่อนเลยว่าหนึ่งเนี่ยไม่ได้ซื้อหวยเพราะซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะคะอาจารย์ไม่ให้ซื้อนะคะอาจารย์ไม่ให้ซื้อหวย นะคะก็เลย ให้แนวทางอย่างเดียวลูกค้าถูกหวยมีโชคกันมาก็โอเคแล้วนะคะอ่ะสวัสดี 20,000 คนดูนะคะ 21,900 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยนะคะ 21,000 คนดูนี้นะคะหนึ่งขอสัก 5,000 คนนะคะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย เราจะรอดูว่าคนอยากได้รัฐบาลไทยไหมถ้าอยากได้รัฐบาลไทยหนึ่งก็จะแจกให้ในไลฟ์เลยนะคะ อุ้ยไม่เจ็บมากเลยไม่กระแทกอะ ต่อไปนะคะลูกค้าท่านใดที่อยาก CF สินค้าอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่ม VIP เนี่ย ขออนุญาตแจ้งเลยค่ะ น่าจะอยากให้ลงเลยเดี๋ยวให้แอดมินไปโหวตนะคะหนึ่งจะลงรัฐบาลไทยเลยเพราะตามหน้าที่ของหนึ่งจะลงเลยหนึ่งไม่อยากรอนะคะเดี๋ยวจะมีประเด็นนั่นนู่นนี่นะคะ everything จริงกับเบลนะคะ สวัสดี 19,000 คนดูนะคะฟังให้ดีนะเลขบัญชีอยู่ด้านบนไลน์ของจริงอยู่ด้านบนบัญชีมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ไลน์มีไลน์เดียวค่ะแอดน้ำ188มีแอดน้ำหน้ามีแค่ไลน์เดียวนะคะมีแค่ไลน์เดียว